จากหลักฐานในอินเดียโบราณโดยเฉพาะบริเวณลุ่มน้ำสินธุซึ่งเป็นแหล่งอารยธรรมโบราณแห่งหนึ่งของโลกแสดงให้เห็นว่าความรับรู้เกี่ยวกับพระศิวะมีปรากฏหลักฐานมาเนิ่นนานโดยเฉพาะหลักฐานที่เมืองโมเฮนจาโดโลและเมืองฮารัปปา ซึ่งเป็นแผ่นดินเผาทำเป็นรูปมนุษย์มีลักษณะคล้ายเขาสัตว์อยู่บนศีรษะ นั่งในท่าโยคะ นักโบราณคดีสันนิษฐานว่าภาพบุคคลดังกล่าวน่าจะเป็นสัญลักษณ์ของเทพเจ้าองค์สำคัญซึ่งน่าจะหมายถึงพระศิวะผู้เป็นเทพสูงสุดในศาสนาพราหมณ์ฮินดู นอกจากนี้ยังมีการค้นพบแท่งหินยาวรูปทรงกระบอกขัดมันและหินทรงกลมซึ่งน่าจะหมายถึงอวัยวะเพศชายและหญิงอันน่าจะเป็นที่มาของการบูชาศิวลึงค์ในเวลาต่อมา จากหลักฐานต่างๆที่กล่าวมาทำให้นักโบราณคดีเชื่อว่าพระศิวะเป็นเทพเจ้าที่มีผู้เคารพบูชามาตั้งแต่ สามพัน ปีก่อนคริสตกาลซึ่งเป็นหลักฐานที่เก่าแก่ที่สุดเกี่ยวกับการบูชาพระศิวะ เรื่องราวเกี่ยวกับพระศิวะได้ปรากฏหลักฐานในคัมภีร์ฤคเวทซึ่งเป็นคัมภีร์ที่มีอายุราว สามพัน ปีก่อนคริสตกาลแต่เวลานั้นพระศิวะยังเป็นที่รับรู้ในพระนามของเทพรุทระหรือพระรุทรเทพ พระนามรุทระตามนามศัพท์แปลว่าผู้ร้องผู้คำราม หากเป็นคุณศัพท์จะแปลว่าดุร้ายหรือร้ายกาจ เหตุที่พระรุทระได้พระนามเช่นนี้เนื่องจากเมื่อเริ่มต้นกันขณะที่พระพรหมกำลังทำสมาธิอยู่นั้นได้มีเด็กผิวสีน้ำเงินเข้มปรากฏที่ตักของพระองค์ เด็กคนนั้นวิ่งไปรอบๆพร้อมกับร้องไห้ พระพรหมห้ามไม่ให้ร้องเด็กคนนั้นขอให้พระพรหมตั้งชื่อให้พระพรหมตั้งชื่อให้ว่ารุทระ แต่เด็กคนนั้นยังร้องขอชื่ออีกเจ็ดครั้งพระพรหมจึงตั้งชื่อให้อีกเจ็ดชื่อ ทำให้พระรุทระได้พระนามถึงแปดพระนามคือภวะ สรวะปสุปติ อุคระ มหาเทพ รุทระ อิสาน และอัศนีซึ่งเป็นรูปทั้งแปดของพระรุทระอีกทั้งพระพรหมยังได้มอบน้ำ ดิน ลม ไฟ อากาศ พราหมณ์ผู้ทำพิธี พระจันทร์และพระอาทิตย์เป็นเทพประจำรูปแต่ละรูปนั้นและได้มอบเทพีแปดองค์ให้เป็นชายา ในบางคัมภีร์กล่าวว่าพระโอรสที่เกิดจากพระพรหมไม่สนใจที่จะมีบุตรสืบเชื้อสายพระพรหมทรงพิโรธจึงได้มีร่างหนึ่งเกิดขึ้นจากระหว่างคิ้วของพระพรหมและขอชื่อจากพระพรหมพระพรหมจึงตั้งชื่อให้สิบเอ็ดชื่อ เรียกอีกอย่างหนึ่งว่ารุทระสิบเอ็ดองค์หรือเอกาทศรุทระ สันนิษฐานว่าเดิมพระรุทระน่าจะเป็นเทพเจ้าของชาวพื้นเมืองที่อาศัยอยู่ตามป่าเขา ต่อมาชาวอารยันจึงรับเข้ามาเป็นเทพเจ้าของชาวอารยัน ดังที่ปรากฏหลักฐานในตราประทับรูปบุคคล ซึ่งพบที่เมืองโมเฮนจาโดโร และเมืองฮารัปปา แต่ตามคัมภีร์ของพราหมณ์กล่าวถึงที่มาของพระรุทระไว้ต่างๆกัน บ้างก็ว่าพระรุทระเกิดจากพระกาสยปะกับนางสุรภี ส่วนบางคัมภีร์กล่าวว่า พระรุทระเกิดจากพระพรหมผู้สร้างบำเพ็ญตบะจนพระเสโทไหลออกมา พระองค์จึงเอาไม้ขูดที่พระขนงจนโลหิตไหลหยดลงไปในไฟ เกิดเป็นเทพบุตรนามว่าพระรุทระ อย่างไรก็ตามในคัมภีร์พระเวทถือว่าพระรุทระเป็นเทพเจ้าผู้ทรงอำนาจมาก ทรงเป็นใหญ่เหนือการสรรเสริญและเป็นผู้ทำลายล้างทำให้สะอาดปราศจากมลทินเพื่อกำเนิดใหม่ นอกจากนี้ชาวอารยันยังเชื่อว่า พระรุทระเป็นเทพที่มีชื่อในด้านความดุร้าย สามารถลงโทษมนุษย์ได้ คัมภีร์ฤคเวทซึ่งเป็นคัมภีร์พระเวทที่เก่าแก่ที่สุดกล่าวว่า พระรุทระเป็นเจ้าแห่งเพลง เป็นเจ้าแห่งการบูชายัญ สว่างรุ่งเรืองเหมือนพระอาทิตย์ รวมทั้งกล่าวถึงความเชื่อมโยงระหว่างพระรุทระกับพระอัคนิเทพไว้ว่า อัคนิคือรุทระ ส่วนคัมภีร์อาถรรพ์เวทกล่าวถึงพระรุทระว่า พระรุทระมีร้อยกรและมีพันเนตร นอกจากนี้ยังกล่าวว่า เพราะพระองค์สร้างโลกทั้งมวล รุทระนี้เป็นนามแห่งอัคนี พระรุทระยังได้นามว่าปสุปติ อันหมายถึงผู้เป็นใหญ่แห่งปสุอีกด้วย ด้วยเหตุนี้พระรุทระในคัมภีร์พระเวทแม้จะไม่ปรากฏเรื่องราวมากเท่ากับเทพในยุคของพระเวทองค์อื่นๆ เช่นพระอินทร์ พระอัคนิ พระวรุณ แต่พระศิวะ ซึ่งเวลานั้นออกพระนามเรียกว่าพระรุทระ ก็เป็นเทพสำคัญที่มีการกล่าวถึงและมีการบูชามาตั้งแต่ยุคคัมภีร์พระเวท ดังที่ปรากฏหลักฐานทั้งในคัมภีร์ฤคเวทและอาถรรพ์เวท ก่อนที่จะได้รับความนับถือต่อมาในนามของพระศิวะ หลังยุคพระเวท พระรุทระในคัมภีร์พระเวทได้ลดความสำคัญลง แล้วเกิดเทพองค์ใหม่พระนามว่าพระศิวะขึ้นมาแทน สำหรับพระนามพระศิวะนั้นหมายถึงความกรุณาหรือชุบให้สะอาด เรื่องราวเกี่ยวกับพระศิวะในยุคก่อนการเกิดขึ้นของไสยวนิกาย ปรากฏอยู่ในคัมภีร์ศิวะอาคม กับคัมภีร์ศิวะอุปนิษัท จากนั้นเรื่องราวของการบูชาพระศิวะ จึงปรากฏในคัมภีร์ปุราณะของไสยวนิกายทั้งห้าคัมภีร์ คือลิงคปุราณะ ศิวะปุราณะ สกันทปุราณะ กุรมะปุราณะ และพรามณทปุราณะ ซึ่งเป็นที่มาของเรื่องราวเกี่ยวกับพระศิวะ ในการรับรู้ของสังคมอินเดียโดยตรง นอกจากนี้ ในคัมภีร์อัคนิปุราณะก็มีการกล่าวถึงพระศิวะไว้เช่นกัน คัมภีร์ลิงคะปุราณะเป็นคัมภีร์ที่มีความยาว หนึ่งหมื่นสองพัน สโลก กล่าวถึงการบูชาพระศิวะโดยเฉพาะในรูปแบบของพระศิวลึงค์และการกล่าวถึงการอวตาร ยี่สิบแปด ปางของพระศิวะ คัมภีร์ศิวะปุราณะ เป็นคัมภีร์ที่มีความยาว หนึ่งหมื่นสี่พัน สโลก เป็นปุราณะที่พระวายุเป็นผู้เล่ากล่าวถึงการสดุดีพระศิวะ นอกจากนี้ยังกล่าวถึงเรื่องการสร้างโลก การสืบต่อ และการสิ้นสุดของโลก ความศักดิ์สิทธิ์ในการทำสมาธิบริกรรมถึงพระศิวะ เป็นต้น คัมภีร์สกันทปุราณะ มีความยาว แปดหมื่นสี่พัน สโลก เป็นปุราณะที่มีความยาวมาก แบ่งออกเป็นหกเล่ม เป็นคัมภีร์ที่กล่าวถึงพระสกันทะ หรือพระสกันทกุมาร เทพเจ้าแห่งสงคราม ผู้เป็นโอรสของพระศิวะ และพระอุมาปารวตี เรื่องการอภิเษกสมรสของพระศิวะกับพระนางอุมาปารวตี เรื่องนคร โลก และเรื่องปรัชญาของไสยวนิกาย เป็นต้น คัมภีร์กุรมะปุราณะ มีความยาว แปดพัน สโลก กล่าวถึงเรื่องราว สมัยที่พระวิษณุอวตารเป็นเต่า หรือกุรมาวตารเป็นผู้เล่า ในปุราณะเรื่องนี้ กล่าวถึงการบูชาพระศิวะ การอวตารของพระศิวะ และถือว่าพระศิวะเป็นเทพสูงสุด คัมภีร์พรามณทปุราณะ มีความยาว หนึ่งหมื่นสองพัน สโลก กล่าวถึงความเป็นมาของจักรวาล ตามคำบอกเล่าของพระพรหม ซึ่งมีเรื่องราวของพระศิวะอยู่ในคัมภีร์นี้ด้วย สำหรับกำเนิดของพระศิวะ ตามที่ปรากฏในคัมภีร์ปุราณะกล่าวว่า พระศิวะเป็นโอรสของพระกัสยปะกับนางสุรภี หากพิจารณาจากตำนานเกี่ยวกับพระศิวะในคัมภีร์ปุราณะพบว่ากำเนิดของพระศิวะ มีความคล้ายคลึงกับกำเนิดของพระรุทระในคัมภีร์พระเวท ด้วยเหตุนี้จึงถือกันว่าพระศิวะในยุคปุราณะคือพระรุทระในสมัยพระเวทนั่นเอง พระศิวะในยุคปุราณะนี้เองที่ได้รับการยกย่องขึ้นเป็นพระเป็นเจ้าองค์หนึ่งในพระเป็นเจ้าทั้งสามของศาสนาพราหมณ์ฮินดู ถือกันว่าพระศิวะเป็นผู้ล้างหรือทำลาย แต่เนื่องจากในศาสนาพราหมณ์ฮินดู ถือว่าสัตว์ไม่ตายสูญ หากคงเวียนเกิดอยู่ในวัฏฏะสงสาร จึงไม่ถือว่าพระศิวะเป็นผู้ทำลายอย่างเดียว แต่ทรงเป็นผู้ที่สร้างใหม่ด้วย ดังนั้นจึงถือกันว่าเป็นผู้ที่เปลี่ยนแปลงของเก่าให้เป็นของใหม่ที่ดีขึ้น สำหรับลักษณะของพระศิวะที่ปรากฏในคัมภีร์ต่างๆสมัยปุราณะคือพระกายสีขาวพระศอสีนิลพระเกศเจือแดงมุ่นมวยอย่างฤาษีมีสองพระกรบ้าง สี่พระกรบ้างแปดพระกรบ้างหรือสิบพระกรบ้าง ส่วนพระพักตร์มีพระพักตร์เดียว ยกเว้นในปางปัญจนะมีห้าพระพักตร์มีสามพระเนตร พระเนตรที่สามตั้งขึ้นอยู่ตรงกลางพระนราช ทรงสังวาลเป็นงูทรงประคำทำด้วยกะโหลกศีรษะมนุษย์ ทรงสายธุรำหนึ่งสายพระศิวะมีพระมเหสีคือพระอุมา มีพระโอรสคือพระคเณศและพระสกันทกุมารพระองค์ประทับบนเขาไกรลาศหากเสด็จลงมายังโลกมนุษย์จะประทับที่เมืองพาราณสีมีโคนนทิเป็นพาหนะ พระศิวะกับพระสตีหรือพระอุมา พระสตีมีรูปโฉมงดงามเป็นพระธิดาองค์โต ของพระทักษะประชาบดีโอรสของพระพรหมแม้ว่าจะมีเทพทั้งหลายหมายปองแต่พระสตีมีความภักดีต่อพระศิวะเพียงพระองค์เดียว เมื่อเข้าพิธีสยุมพรพระสตีจึงเลือกพระศิวะเป็นพระสวามี ทำให้พระทักษะประชาบดีไม่พอใจมาก ครั้งหนึ่งพระทักษะประชาบดีจัดพิธีพฤหัสปฏิวสนะซึ่งเป็นพิธีศักดิ์สิทธิ์และยิ่งใหญ่ขึ้น ในการนี้พระทักษะประชาบดีได้เชิญทวยเทพมาเป็นจำนวนมากยกเว้นพระสตีกับพระศิวะ เมื่อพระสตีได้ทราบข่าวจึงเสด็จมา แล้วถามพระทักษะประชาบดีว่าเหตุใดจึงไม่เชิญพระศิวะมาร่วมงาน เมื่อพระทักษะประชาบดีตอบอย่างไม่สนใจใยดีพระสตีจึงรู้ว่าพระศิวะผู้เป็นสวามีถูกลบหลู่ให้เสียเกียรติพระสตีจึงเสด็จไปยังกองไฟที่เตรียมไว้สำหรับพิธีแล้วกระโจนลงกองไฟถึงแก่ความตายอันกลายเป็นที่มาของพิธีสตีที่หญิงม่ายชาวอินเดียต้องกระโดดเข้ากองไฟฆ่าตัวตายหลังสามีเสียชีวิตนั่นเอง เมื่อพระศิวะทราบข่าวว่าพระสตีสิ้นพระชนก็ทรงพิโรธมากทรงกลายร่างเป็นพระไพรวะ หรือพระศิวะปางดุร้ายมีเทพอสูรวีรพัฒน์และภัทรกาลีนำเสด็จมุ่งไปยังศาสนาพิธีพระไพรวะได้สังหารพระทักษะประชาบดีแล้วขว้างศีรษะไปนอกจักรวาล จากนั้นจึงกลับร่างเป็นพระศิวะ ทรงเศร้าโศกถึงพระสตีจึงเสด็จเล่ร่อนไปตามสถานที่ต่างๆแล้วภายหลังเสด็จกลับไปบำเพ็ญเพียรที่เทือกเขาหิมาลัยระหว่างนั้นอสูรทั้งหลายโดยเฉพาะอสูรชื่อตารกะได้ก่อความเดือดร้อนวุ่นวายให้เทวดาและมนุษย์เพราะเห็นว่าพระศิวะไม่ได้ประทับอยู่ร้อนถึงเทวดาพากันไปเฝ้าพระพรหมพระพรหมตรัสว่าต้องรอจนพระสตีกลับมาเกิดใหม่แล้วได้พบกับพระศิวะ พระศิวะจะอภิเษกสมรสกับพระสตีที่มาเกิดใหม่ มีพระโอรสด้วยกันคือพระสกันทกุมาร ซึ่งจะปราบอสูรต่อไป แต่พระกามเทพจะต้องเสียสละตนเองในคราวนี้ ส่วนพระสตรีนั้นเมื่อสิ้นพระชนม์แล้วได้เกิดใหม่เป็นเด็กหญิงคนหนึ่ง ซึ่งท้าวหิมวัตและนางเมนาได้เก็บมาเลี้ยงไว้ และได้ชื่อว่าปาราวตี ซึ่งหมายถึงธิดาของภูเขา ซึ่งหิมวัตแปลว่าภูเขาหิมาลัย เมื่อพระปารวตีทรงเจริญวัยขึ้น จึงทราบว่าตนถูกกำหนดมาให้เป็นคู่ครองของพระศิวะเพียงองค์เดียว พระปารวตีจึงตั้งพระทัยภักดีต่อพระศิวะ ด้วยการบำเพ็ญเพียรต่อพระศิวะเป็นเวลาพันปี จนท้าวหิมวัตและนางเมนามาห้ามด้วยคำอุทานว่า อุมา ซึ่งแปลว่า โอ อย่าเลย อันกลายมาเป็นพระนามของพระปารวตีนับแต่นั้น เมื่อท้าวหิมวัตทราบความในใจของธิดา จึงไปขอให้พระกามเทพช่วยเหลือ พระกามเทพก็ยินดีช่วยเพื่อประโยชน์แก่ชาวโลก ด้วยเหตุนี้พระกามเทพกับพระวสันต์รวมทั้งท้าวหิมวัตนางเมนาและพระอุมาจึงเสด็จไปยังที่ประทับของพระศิวะ จากนั้นพระวสันต์เนรมิตให้ฤดูเหมันหายไป กลายเป็นฤดูวสันต์แล้วให้พระอุมาไปประทับอยู่ต่อหน้าพระศิวะ เมื่อพระศิวะเริ่มรู้สึกพระองค์ทรงค่อยๆออกจากสมาธิแล้วลืมพระเนตรเล็กน้อย ในขณะนั้นพระกามเทพได้ยิงศรไปต้องพระอุระของพระศิวะในทันที พระศิวะทรงสะดุ้งแล้วลืมพระเนตรขึ้น เห็นพระอุมาอย่างเต็มตาก็พอพระทัย แต่เมื่อทรงได้ยินเสียงหัวเราะเบาๆก็ทราบว่าพระกามเทพแผลงศรใส่พระองค์แล้วโอ้อวดกับนางรตีผู้เป็นชายาว่าพระผู้เป็นเจ้ายังไม่พ้นอำนาจแห่งศรตน พระศิวะกริ้วแล้วลืมพระเนตรที่สามกลางพระนราชเกิดไฟเผาร่างพระกามเทพเป็นจุน ด้วยเหตุนี้พระกามเทพจากเทพผู้มีรูปงามก็ได้กลายเป็นอากาศธาตุมีแต่ดวงจิตไม่มีรูปร่างอีกต่อไปจึงได้พระนามใหม่ว่าพระอนงค์หมายถึงผู้ไม่มีร่างนับแต่นั้นเป็นต้นมา ส่วนพระศิวะหลังจากลงโทษพระกามเทพทรงเหลือบดูพระอุมาแล้วหายพระองค์ไปทำให้พระอุมาเศร้าเสียพระทัยยิ่งนักแต่พระอุมายังตั้งพระทัยบูชาพระศิวะเพียงพระองค์เดียวตราบจนพระศิวะได้ทดลองความรักของพระอุมาจนทราบว่าพระอุมาภักดีต่อพระองค์อย่างแท้จริงพระศิวะจึงรับพระอุมาเป็นชายา ในเวลาต่อมาพระอุมาประสูติพระโอรสคือพระขันธกุมารซึ่งปราบตรกะได้สำเร็จโลกจึงมีความสงบสุขอีกครั้ง